สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะพาติดตั้งในส่วนของตัว Docker นะครับ ซึ่งในตัวอย่างวิดีโอนี้นะครับ ผมจะติดตั้งบน Mac โอ เอส นะครับ ในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการอื่นๆนะครับ ก็สามารถดูได้ที่ Document นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Windows เนี่ย ก็ทำคล้ายๆกัน ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Docker ไปเลยนะครับก็เข้าไปที่ลิงก์แรกนะครับ จากนั้นพอเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ Get Started นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกติดตั้งนะครับว่าเราใช้เป็น Docker เวอร์ชันไหนอยู่บน โอ เอส อะไรนะครับ อย่างของผมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Mac โอ เอส นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Apple Chip นะครับ เพราะว่าใช้เป็นตระกูล M Series แล้วนะครับก็คือตั้งแต่ เอ็ม วัน เป็นต้นไปนะครับ หรือว่าใครที่ยังใช้ Intel อยู่ก็ให้เลือก Mac Intel Chip ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครใช้ Windows นะครับ ก็ให้เลือกเป็น Windows หรือถ้าใครใช้ Linux ก็ให้เลือกเป็น Linux นะครับ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าใครดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาดูที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็ให้คลิกในส่วนของ Docker img ขึ้นมานะครับพอมาที่หน้าต่างนี้แล้วนะครับ ก็ให้ลากไอคอนนี้นะครับ มาที่โฟลเดอร์ Application นะครับ หลังจากนั้นก็รอเขา install สักครู่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้ Windows หรือว่าใช้ระบบบริการอื่นนะครับ ก็ลองหาดูใน YouTube ได้นะครับ เพราะว่ามีหลายๆท่านสอนไว้อยู่ หรือว่าถ้าใครที่ทำตามแล้วไม่ได้จริงๆนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีผู้สนใจจำนวนมากเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปในตัว โอ เอส อื่นๆให้นะครับ โอเคนะครับ พอเราติดตั้งในส่วนของตัว Docker เสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็สามารถ eject ออกไปได้นะครับ ทีนี้เราก็มาเทสนะครับว่าตัว Docker ของเราที่ install ไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งของผมนะครับก็จะอยู่ที่ Run Patch นะครับ ก็จะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับแล้วจากนั้นนะครับก็มาคลิกที่ไอคอน Docker นะครับ จากนั้นก็รอเขา verify ตัว Docker สักครู่นะครับมาถึงหน้าต่างนี้นะครับ เราก็กด Open ไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ accept ไปนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนตัว Docker นะครับเขาก็จะมีการ ให้เราติดตั้งพวก setting อะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็นค่า default นะครับ ที่ตัว Docker เนี่ยเขา requirement มานะครับ กด finish ไป ก็ใส่ password ของ Mac เราอีกครั้ง จากนั้นก็รอเขาสักครู่นะครับ มันก็จะมี เอ่อ เป็นเป็นแบบสอบถามนะครับ tell us about the works you do นะครับ ก็คือเราใช้ Docker ตัวนี้ทำอะไรนะครับ เราจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับ ก็มีให้ skip อันนี้ก็ถ้าใคร อยากจะติ๊กนะครับ ก็ก็ติ๊กได้นะครับก็จะ skip ไปนะครับ พอเข้ามาที่หน้า Docker ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ Docker คือทำงานได้แล้วนะครับ เราติดตั้งในส่วนของตัว Docker เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้มาที่ช่อง Search นะครับ แล้วก็ Search คำว่า hello นะครับ อ่ะนะครับ ก็จะเป็น อ่าเราก็จะเจอในส่วนตัว image ตัวนี้ ซึ่ง image ตัวนี้นะครับ เราก็จะเอาไว้ test หลังจากที่เรา install Docker เสร็จแล้วนะครับ ว่า Docker ที่เราติดตั้งไปเนี่ยนะครับ สามารถ ทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ จากนั้นให้เรา กด run นะครับ ก็รอเขาโหลด image สักครู่นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะถามว่า run new container ไหมนะครับ แล้วก็ run นะครับ ถ้าขึ้นมาที่หน้าต่างนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็คือ Docker เราสามารถ ทำงานได้ตามปกติไม่มี error อะไรนะครับ หรือถ้าใครรันแล้วไม่ขึ้นนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวถ้า ยังไงผมก็จะเข้ามาไล่ตอบ ทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ไว้นะครับ ก็สำหรับ การติดตั้งตัว Docker นะครับ ก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ